สวัสดีนะครับ ผม Markz159 จะมาเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ ย้อนกลับไปในวันที่ 1 เมษายนแน่นอนนี่คือวันที่ลงคลิปแรกของปี 2020 โอเค มันไม่มีอะไรให้พูดมากงั้นข้ามไปเลย คลิปที่ 2 เป็นคลิปที่ผมอยากทำเกี่ยวกับแอนิเมชันเล่าเรื่อง แต่ผมไม่มีเวลามากพอ ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี ผมจึงหยิบเกมมาเล่น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร แต่ผมที่ติดเกม LC หรือ Robotony นั่นจึงเป็นที่มาของคลิป Robotony คลิปที่ 3 ก็เป็น LC อีก เพราะคลิปที่ 2 มันมีผลตอบรับดีก็เลยมีคลิปที่ 2 ต่อ แต่ผมกลับตัดต่อไม่ดีกว่าคลิปแรกมันจึงเป็นความผิดพลาดในชีวิตอีกคลิป คลิปที่ 4 ตอนแรกผมไม่ได้จะถ่ายคลิป แต่พอเล่นไปได้ 2-3 แมปก็คิดว่าจะทำซีรีส์ Roblox ถ่ายไปได้มาก ตอนแรกไม่มีคนดู แต่พอมีคนดูได้ในระดับหนึ่งกระแส คลิปที่ 5 ทำคลิป Roblox คลิปที่ 2 มันก็ไม่ได้ดีมาก แต่มันก็เริ่มดีขึ้น คลิปที่ 6 ทำ Roblox อีก ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะผมทำคลิปไว้ก่อน ข้ามไปคลิปที่ 7 คลิปที่ 7 ผมเห็นว่าคลิป Roblox 2 กับ 3 มีคนดูน้อย ผมก็ได้ทำให้คลิปมันมีคนดู เพียงเปลี่ยนชื่อคลิปให้ค้นหาง่ายขึ้น ซึ่งมันก็ดี คลิปที่ 8 ผมก็ทำเหมือนเดิมแต่มันไม่ดีเลย คนดูน้อยมาก ผมจึงตัดสินใจไม่ทำซีรีส์ต่อ แต่ผมมีวิธีใหม่ และจะหาวิธีทำให้คนดูเพิ่ม คลิปที่ 9 คลิป LC คลิปที่ 3 ตอนแรกดูไม่มีคนดู แต่มันก็ดีกว่าที่คิด แต่มันก็ยังไม่เท่าคลิปแรก คลิปที่ 10 เป็นคลิปที่ทำเล่นๆ เป็นสิ่งใหม่ที่ผมอยากลองทำดู นั่นคือหมีแบกโลง และมันก็ดีจริง หลังจากนี้ผมจะไม่ลงคลิปจนกว่าผมจะมีสิ่งที่เป็นคอนเทนต์หลักในช่องให้ได้ และผมจะไปทำอย่างอื่นด้วย น่าจะลงคลิปในอาทิตย์หน้าหรือไม่อาทิตย์ถัดไป หรือก็ถัดไปของถัดไปอีก โอเค ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ